อัปเดตบรรยากาศตลาดอินดี้บางขุนเทียนกัน ที่นั่งที่นี่เยอะมาก
แล้วในตลาดมีขายอะไรบ้างอะ
โอ้โห ของขายเยอะมาก มีทั้งโซนแฟชั่นทั่วไป สินค้ามากมาย เฮ้ย เราก็จะบอกว่ามีโซนตู้กดมาใหม่เยอะมากเลยนะ ห้ามพลาด
อยากไป อุ้ยรู้สึกหิวหิว
เอาก็นี่มันโซนของกินไง ตามไปดู ดูดิ โซนสเต็กโครงสร้างหรือไม่ก็โซนขนมจีนสาวเส้น
แล้วนั่นร้านอะไร
ร้านบาร์เทอร์แบงไง น้ำปั่น
แล้วที่คนเยอะๆนั่นล่ะ
นี่คือร้านหมูทอดกระเทียมบอกเลยว่าคนต่อคิวเยอะทุกวัน ร้านไก่แซ่บข้างๆนี่ก็ด้วยเหมือนกัน มาด้านข้างทาโกยากิ 5 บาท ต่อด้วยลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวโฮเด้ง
โอ้นี่
ไปต่อที่ก๋วยเตี๋ยวเส้นคุกโอ้โหทำกันสดใหม่ ตามด้วยร้านกอเอ๋ยไก่แดงหอมมาก แต่ถ้าคอแห้งก็หันมาร้านน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวปั่นสด ส่วนเจ้าควันหอมๆเนี่ยก็คือร้านซูเส้นสปาเกตตี้
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าใหม่มาแรง
ส่วนร้านตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านขนมปังน่าทานมาก
ใช่
ส่วนใครสายซูชิเนี่ยแบบเป็นคำก็มีนะ หรือใครจะเป็นสายหวานโตเกียวเนยกรอบก็มี ส่วนใครสายสุขภาพห้ามพลาดสุกี้โลเจ้าดัง พาชมบรรยากาศรอบๆมาสักพักแล้วต้องยอมรับเลยว่าตลาดอินดี้บางขุนเทียนที่นั่งเยอะมากจริงๆ
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
ที่นี่เขามีเรียนนาฏศิลป์เรียนโขนด้วยนะ หรือจะเป็นการเรียนวาดรูปโดยบ้านสอนศิลป์สอนฟรี น้องๆหนูๆสายกิจกรรมห้ามพลาดนะ